สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องวิถีบ้านสวนนะครับ โดยผม นะผู้ถ่ายทำก็ช่างกรนะครับ ดอก ดาวกระจายนะครับ เสียงแหบแห้งช่วงนี้ร้อนนะครับ อากาศร้อน นะ นี่ดอกดาวกระจายนะครับปลูกไว้ข้างบ้าน จะมาดูกันในวันนี้ <coughs> ว่า เจ๊จุ๋มทำอะไร
ปลูกมัน
ปลูกมันโดยใช้ถุงปุ๋ยแบบนี้เลย อันนี้เป็นมันหวานญี่ปุ่นเหรอ นะมันนะครับ โอ้
โอ้ไม่ได้เอาปุ๋ยคอกมาใส่เลยลืม
เอาปุ๋ยคอกผสมแกบ แล้วใส่ในถุงปุ๋ย แล้วก็เจาะ รูแล้วก็เอามันเสียบไปอย่างนี้นะ ดูที่ว่าพัฒนาการจะเป็นยังไง นะ ใบมัน ปลานิลปลาตะเพียนชอบกินนะครับ ใบมันเนี่ย เมื่อวานลองเอาไป มัดใส่เชือกเอาเชือกมัดแล้วก็ โยนไปในกระชังปลา เช้ามา เกลี้ยงเลย ใบมัน แต่เวลาเราเอาไปให้มันกินแล้วเราก็มีก้านขึ้นมาอย่างนี้เอามาปลูกได้นะครับเนี่ย การของมันนะครับ
ลองวางตรงนี้จะได้กินไหม
มันจะเหมาะไหมตรงนี้ นี่มะละกอนะครับนะก็ตัวนี้ก็ออกดอกแล้วนะเนี่ย นะครับ ที่บ้านสวนเราก็จะปลูกมะละกอไว้กินนะครับ
ต้นนี้มีลูกแล้ว
นี่นะ นี่ตอนนี้ นี่มีดอกนะครับเนี่ยจะลองออกลูกส่วนต้นนี้ มีลูกแล้วนะครับนั่นนะ นั่นนะ เห็นไหมฮะ นี่มันเป็นต้นคู่เลยเนี่ย นะครับเป็นคู่เลย อันนี้ก็ปลูกข่าปลูกตะไคร้ นะครับปลูกข่าปลูกตะไคร้ไว้นะครับ ทำกับข้าวนะ ส่วนนี้ก็ มะละกอครับ รู้สึกจะเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ว่าตัวนี้ นะครับเพราะว่ามัน สุกหวานดีนะครับเนี่ย นะครับต้นไม้เราเพิ่งมาอยู่ได้ยังไม่ถึง2 ปีก็ ยังไม่ โตเท่าที่ควรนะครับ ปลูกเพกาไว้4 ต้นนะครับ ต้นนี้ออกยัง ต้นนี้ยังไม่ออกนะครับ อ้าวมีแนวโน้มจะออกแล้วนี่ นี่ข้างๆ
นะ
เนี่ยใช่ไหม คิดว่าใช่นะ นะครับเดี๋ยวก็จะได้กิน ฝักเพกา ที่บ้านที่พิษณุโลกเขาเรียกอะไร ลิ้นฟ้า นะครับแต่ที่นี่เขาเรียก
ดินฟ้า
เพกานะครับ ดินที่นี่มันเป็นดินแข็ง เมื่อ2 วันที่แล้วฝนตก นี่ยังพอขุดได้นะแต่ถ้าเกิด แห้งแล้วโอ้โห
ดูมะม่วงเขาจะติดไหม
รับรองว่า กระเด็นกระดอนกันเลยทีเดียว นี่ช้ำเหรอ
ต่อยอด
อ๋อต่อยอดเอาพันธุ์อะไรมาต่อ อันนี้มะม่วงเป็นมะม่วง อะไรนะ
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้
อันนี้จะออกแล้วนะเนี่ย
แล้ว นั้นต่อไปเลยเอาพันธุ์อะไรมา
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น เนี่ย มาต่อ จะได้กินหลายๆพันธุ์
ต้นมันหลายพัน
นี่นะครับ ลูกยอนี่ปลูกยอไว้นะครับเนี่ยไว้เผื่อไว้ห่อหมก นี่ลูกมันก็ไปตำได้นะครับตำลูกยอตำยอเลยครับ พาชมสวนซะหน่อยสิวันนี้ นี่ก็ต้น มะม่วงน้ำดอกไม้เหมือนกัน ส่วนนี้นะครับ มันเบอรี่นะครับ หรือที่เรียกกันว่า ต้นหม่อน นะ อันนี้ไปใส่ต้มไก่ก็อร่อยนะใบมัน นะปลูกไว้ นะครับส่วนนี้นะครับขาดไม่ได้เลยอยู่บ้านสวนต้องมีนะครับ ใบยะนางนะครับปลูกไว้ในปีกว่าแล้วโอ้โหกว่าจะโตดูที่ นะครับทำหลักมาให้มันเนี่ย
ละมุดออกลูกแล้วนะละมุดอ่ะ
นะละมุดออกละมุดอ๋อละมุดออกลูกแล้วนี่ นะครับเนี่ยปลูกละมุดไว้กินนะครับเนี่ย นี่ ละมุดละมุด นะนี่ฮะ มีลูกแล้วเห็นไหม นะครับละมุดนู่น นะครับนี่ละมุด ก็จะปลูกหลายๆอย่างนะครับเราอยากกินอะไรก็ปลูก ไว้นะครับ ส่วนนี้เป็นผักบุ้ง ทำแปลงผักบุ้งไว้นะครับ กันหมากันอะไรไก่เกยมานะครับมาจิก นี่ก็เป็นผักบุ้งนะครับ กินเองด้วยแล้วก็เอาไปให้ปลาด้วยนะครับเอาไปปลานิลปลาตะเพียนกินด้วยนะครับ เพราะว่าปลานิลปลาตะเพียนนี่เป็น สัตว์กินพืชนะครับ นี่ก็ปลูกไว้ นะครับผักบุ้ง ส่วนนี้ฮะ เพิ่งจะเอาปลูกนะครับตรงนี้ก็จะเอาไปปลูกไว้สำหรับเลี้ยงปลานะครับก็คือต้นไชยาหรือบางคนก็เรียก ต้นชูรสนะครับเนี่ยปลูกไว้นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ6 7 8 9 10 ต้นนะครับ ปลูกไว้10 ต้น นะครับส่วนนี้ ใบมันนะครับเป็นเอาก้านมันมาเพราะว่า ปลามันกินหมดแล้วก็เอามาปลูกต่อเพื่อที่จะเอาใบมันไปให้ปลากิน นะฮะ พาเลาะ ชมข้างบ้าน นะครับ นี่ก็เป็นพวก ใบแมงลักใบ อะไรนี่นะไว้ทำกับข้าวนะครับที่เจ๊จุ๋มเขาทำเนี่ยใบแมงลักนะ มะนาวเพิ่งปลูกไว้ยังไม่ได้ออกลูกเลยนะครับ มะนาวกระชายนะครับ ต้องมีนะบ้านสวน กระชาย ส่วนนี้ก็คือใบชะพูนะครับ ไว้แกงหอยก็อร่อยนะ แล้วก็ทำเมี่ยงปลาทูก็โอเคเลย นะครับ นี่เดี๋ยวพามาดู นี่ต้นอัญชัน นะครับ โอ้นี่ไงเมื่อวานช่างยอดเขามาถ่ายลง นู่นนะครับออกแล้วเนี่ย นู่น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  นั่นนะครับ เพกานะครับปลูกปีกว่าแล้วนะครับเนี่ย จะได้กินแล้วนะครับเนี่ย นะออกแล้วออกแล้ว นะครับอีกสองต้นนี้ยังไม่ออก นะเดี๋ยวคงจะออกแล้วเรียกกันนะเพราะว่าซื้อมาพร้อมกัน นะซื้อมาพร้อมกันปลูกไว้เรียงไว้ที่สามแล้วก็ไปปลูกไว้ข้างหลังเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูอีก นะครับ อีกต้นหนึ่ง นะ ส่วนนี้ก็เป็นต้นแคนะครับนี่ก็ซื้อมาปลูกไล่ๆกัน โอ้ปีที่แล้วกินแบบเยอะมากนะครับ แค แต่ปีนี้มันโตแต่มันไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไร แต่ก็พอได้เก็บ นะครับพอได้เก็บบ้าง นะครับ เนี่ยปลูกพร้อมๆกันนะฮะ มาเดือนกุมภาปีที่แล้ว นี่ต้นแคนา นะมีสองต้นปลูกไว้นะครับเนี่ย เป็นไม้มงคลด้วยแล้วก็เอาไว้ทำให้มันประดับ ดอกมันก็กินอร่อยดีนะครับ นี่ก็คือ เป็นสวนนะครับที่อยู่ รอบๆบ้านสวนเรานะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยบ้านสวนของเรา อยู่หลังเดียวเลยครับ อยู่หลังเดียวใน สวนลำไยนะครับ ลำไยก็ของเป็นของพวกเราเองนี่แหละปลูกไว้เมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ทำเป็น ลาดสารปีแรกนะครับ เข้ามาข้างบ้านก็จะประมาณนี้เลยครับ ข้างบ้านนะครับเนี่ย แล้วก็ มีสระน้ำอยู่ นะครับ หน้าบ้านเลย นะ มีกระชังปลา มีแพไปนั่งตกปลา นู่นนะ เห็นไหม นู่นนะ พอเราไม่อยู่ มันก็จะไปกินใบมันกันนะนู่นนะในกระชัง ปลา นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ นั่นเยอะแยะเลยครับปลา น้ำกำลังเต็มสระครับ ตอนนี้ช่วงหน้าฝนเนาะ แต่เราก็เจาะบ่อบาดาลนะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ เอาไว้ประคอง นะประคองใช้ ไม่ให้น้ำมันขาดนะครับ เพราะทำลำไยเราต้องลดน้ำด้วย ถ้าเกิดมันแล้งเราก็ต้องลด หนูแดง หนูแดงไปไหนมา นี่หนูแดง อยู่กันด้วยกัน แม่มันก็เอามา คลอดไว้ในป่า มีทั้งหมด4ตัว เขมรเอาไปตัวหนึ่ง อีก2ตัวตายเหลือหนูแดงตัวเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็เป็นการ รีวิวรอบบ้านให้ดูนะครับว่าวิถีบ้านสวนเราอยู่กันยังไงนะครับ บ้านนี้อยู่กัน3คนนะครับ มี ช่างกรก็คือผมนี่แหละผู้ถ่ายทำ ช่างยอดนะครับ ช่างยอดเป็นช่างตัดผมนี่แหละ ก็ ไปเปิดร้านอยู่ ห่างจากตัวบ้านประมาณ200เมตรติดถนนนะครับ แต่บ้านสวนเราเข้ามาจากถนนหลัก200เมตรนะครับ ก็จะเป็นสวนลำไยอยู่ข้างหลังนี้ นะครับ แล้วก็อีกคนนึงก็คือเจ๊จุ๋มนะครับ นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมช่างกรนะครับ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ วิถีบ้านสวน มี กิจกรรมหรือมีเรื่องราวในบ้านสวนวิถีบ้านสวนเราก็จะลงให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ